อะไรวะ ไหน เอาอีกไหม
จ้าพอแล้ว
สิบบาทจ้า เอาอีกไหม พูดยังมีอีกหลายอย่าเพิ่งมันงด
ยืน ยืนหันหน้ามาสิ นี่เลย
อืม
มันกินไม่ได้
สวย
สวยนะเนี่ยผู้หญิงไม่ใช่
เอาแมงจับให้สิแมง
อืม
มาแล้วตัวนี้ตัวสู้ อ้วนเอาไว้ให้ตัว
เตะเขาเหรอ มันดึงมือเข้ามาใช่ไหม
ใกล้จะหมดละ
ไก่ฟ้าจันทบูรณ์ นี่ เป็นไก่ฟ้า นกแก้วนะตรง
ตรงเลี้ยงนก
นก กงนกรวมเลย
มีมีหลายตัว
นั่นนั่น
ตัวตัวน่ะตัวใหญ่ แค่ตัวดำ ตัวขาวนะใหญ่นะ
แก้ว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  นี่ไง นู่น นู่น นู่น
นั่นก็ นี่ลงมา มันอิ่มแล้ว
แก้วไปเหรอ
อะไร มาลา มาร่า มาล่า อารมณ์มาล่าละ
มาล่ามาล่า ชื่อยาวมากเลย
ปาตาโกเนียน
อาหารเลย
โกเนียน
น้ำตก ฮะกินอะไรอ่ะ <laughs> ไอ้อ้วน
<laughs> มันอ้วนนะเนี่ย
อืม แอบอะไรน่ะ ฮะ จ้าเอ๋
อายาโยนให้มายาโยนให้
บางตัวก็กินนะบางตัวก็ไม่
มันไม่ถึงแล้วน่ะหล่นไปแล้ว ตัวอีหยังว่าเหม่งไว้ เอเบ
เบ๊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 
เบเบเบ
เบ๊
เบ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 
หมดแล้ว
กินนมอยู่เลยนะ
ตะกะมากเลยมันไม่กินเลย
โอ้ กินเป็นคำเลย
ดูดิ
อืม
เคี้ยวไม่ได้แล้ว
ลูกไม่ได้กินเลยดิเนี่ยตัวเนี้ย
มันเคี้ยวไม่ได้แล้วนะ โอ้โหตะกาจริงๆ อย่ามาตากแดดนะลูก ปล่อยเลย มันไม่ออกมานะ อายายาย
ดูน้ำตก
แม่ไม่ลงมานู้นมันมีสามตัว
ต่างนกสิงโตกับนกยูงตัวเมียมันจะมีขน
หมดแล้ว มีสามตัวแล้วตัวหนึ่งอยู่ไหน
ตัวนั้นยังงงๆอยู่
มามานี่มานี่
อ่ะยื่นให้มันดิ
มานี่มานี่ เอากินไหม มันไม่มา
มันกินไหม
ไม่ไม่
มันกลัว
ไม่กลัวเมื่อกี้ยื่นให้มันอยู่มัน
ยื่นมันดิ
จะดูพุงมันดิมันอิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้วอะดิ
เฮ้ยตัวเล็กอะ
มานี่มานี่ กินไหม มาเปล่า มีอันเดียวมาคนเดียวพอ
มีอันเดียวแต่มาหลายคน
อ่ะ
อ่ะ
มานี่
โยนไปเลยมันกลัวต้องโยนไปมันถึงจะกิน
ไม่กลัวอะอ่ะ เมื่อไหร่จะโยนวะ
อ่ะยก เออมันถามว่าอะไรจะกินจะได้กินสักที
เมื่อไหร่จะโยน
เมื่อยคอแล้ว
เนี่ย
ตัวนี้เป็นลิง ตัวเล็กมากลิงอะไรวะ
แตง แตงให้กินแต่หน่อยค่ะแต่หน่อยมาบอกงี้ แต่น้อย แต่น้อย
ตัวน้อยปี๊ดเดียว ไป
จะเอาอะไรเนี่ยนะ เอาอะไร <laughs> มันจะเปิดซิปเองด้วยเว้ยมันเปิดซิปเองด้วยดูดิมันยื่นมือเปิดซิป ตรงนี้เป็นหมี
ร้อนไหมนั่น
หลับ
ดูดูตาเลย เอ้ยเธอออกมาโชว์ตัว
หอบเลยไม่มีน้ำให้มันเลยน้ำอยู่นู่นเอา
มาโชว์ตัวหน่อย
ตัวนี้หายไปไหนไม่รู้
ต้นไม้
อ๋อนู่นไง
นอน นอน เดี๋ยว กงนะอยู่ข้างในแล้ว
อันนี้เรามาดูเสือ
ถ้าเขาจะจับมันเขาจะ
แล้วทางนั้นไปได้เหรอ
นั่นไง
ดูนี่ อุ้ยเห็นเสือด้วย อันน่ะ นั่งหอบหอบเลยอากาศร้อน ซูมได้ไกลมากเลย
สูงแล้วเห็นเห็น
อันนี้หมีดำ
มันมีตัวตะกี้ลงนู่นละ
อยากกระโดดลงไปนะ
ระวังระวังตกลงไปลูก
อีเคป่ะอะไรอ่ะว้ายหมีตัวเริ่มเลย หมี
มาดูทางนี้
ดูค่ะต้องใส่ตรงนั้น
หมีดำตัวเบลเลอร์เลย
มันจะไปจองตรงนั้นนะสายไฟอ่ะมีไฟนะ ตามมันผมปีนไปโดนไฟมันก็
อ๋ออ๋อ
ทำไมเสือมันชอบอยู่ในป่า
โอ้ตัวนั้น
โน่นโน่น
โอ้ขนเงาแท้
โอ้นั่งโชว์เลย
แม่ เอาขนมัน
ของกินให้มัน
มันเตรียมกระโดด
เขาน่องเดินไปทอดได้ไหม
โอ้ตัวใหญ่อะหุ่นเท่าไอ้อ้วนเลยว่ะ
เอาน่องมันไปทอด น่องมันใหญ่
ขอนั่งนั่งแล้วเนี่ย
ดูดินั่งนั่งเอ็กซ์ไซส์ถ่ายรูปดูนะ
ขอขาโต้นึงได้ไหม
มัน มันนั่งให้ถ่ายรูปเลย
ขอขาโต้นึงได้ไหม
จากเอ็กซ์ไซส์
ขอขาโต้นึง
ขาก้อยนึงก็กินแล้วกินไม่หมด
โอ้นั่งซันหล่อเลย
มันวิ่งกระโดด อันนี้ตัว
กลับนะตอนนี้ กลับ
สิเอาของเล่น
ดื้อ
โอ้
แจ็คนู่นนู่นนั่งหาเห็บอยู่นู่นอ่ะ
ตัวเล็ก
มันนั่งหาเห็ดมัน
เฮ้ยกินอะไรอ่ะ
ใช่มันนั่งหาอีก
เฮ้ยทำอะไร
หาหาเห็บอยู่ ไปดูหางก่อนนะ
ดูตัวนั้น
จะนั่งก่อน
เป็นนั้น
เออ อยู่ในโอ้มันอยู่ในไหมันอ่ะมา
มีหนวดด้วย
ไม่มีของให้กินเลย
เออแม่ไม่รู้ว่ากินอะไร
อืม
กินจีหลีด
น่ารักตัวเล็ก
มันกินเห็นแต่กินจิ้งหรีด
มันกินจีรีด คันคันเกาหางก่อนงัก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 ให้ดูมันเกาหางเลย
สวยนะพ่อ
สีเขียวสีมาน่ะอมเหลืองเนาะ
นี่แหละเขาชอบใส่สีผมอย่างนี้แหละ
เออ
สวย
สวย